ที่แล้วต่อไปปรุงเหรอ
ใช่
น้ำตาลปรี๊บ
ทำไม่ชอบ
ฮะ ก้อนใหญ่มาก อ่าน้ำตาลปี๊บแล้วก็แต่พะแนงก็ต้องหวานนิดนึงแต่ไม่หวานมากเนาะ
ปลา
น้ำปลา นี่วันนี้เทอรี่จะทำอะไรให้เขากิน
พะแนงหมู
โอเค เริ่มจากการหั่นหมู อันนี้ที่รักไปเปิดดู YouTube ช่องไหนมา
จำไม่ได้แล้วไม่ใช่จำไม่ได้
ปาโอ Google หรือ YouTube
YouTube แต่จำไม่ได้ว่าช่องไหน
เออเราทำไม่เป็นเราก็เลยต้องไปอยากกินอะไรเราก็เลยต้องไปเปิดดูวิธีทำก่อนนะคะ อ่า ตอนนี้พ่อจ๋าก็หั่นหมูอยู่ เดี๋ยวมาดูอีกทีตอนหั่นหมูเสร็จนะคะ พ่อหั่นชิ้นพอดีคำนะใหญ่ๆไปนะเพราะว่าเคี้ยวไม่ได้
อืม อืม
คนอื่นเขาจะหั่นชิ้นสวยยังไงก็แล้วแต่แต่ของแม่ขอเป็นเล็กที่สุด จะได้เคี้ยวง่าย ๆ เพราะว่าเคี้ยวไม่ค่อยได้นะ
ดูซิจะกินได้ไหมเมนูนี้
โอเค เดี๋ยวเจออีกทีตอนพ่อหั่นหมูเสร็จนะคะ แตงไทย จะช่วยเก็บขยะเหรอ แตงไทย คุณมากวนคนอื่นทำไม คุณจะช่วยเก็บขยะเหรอ จะช่วยเก็บขยะเหรอคะ แตงไทยยิ้มหวานๆดิ ยิ้มหวานๆเนี่ยยิ้มหวานๆยิ้มหวานๆใส่เสื้อเอลซ่าที่กว่านะเนี่ย ที่รักซื้อมีดใหม่เหรอเพิ่งสังเกต
อืม
มีดกับไม่คมเนาะ
อืม
อันนี้หั่นมะกรูดเหรอ
อืม
หั่นเล็กๆใช่ไหม
ใช่
ระวังมันหั่นมือไปด้วยนะ แตงไทยแตงกวา มากวนทำไมอ่ะ ฮะ
ตามน้องไปด้วยค่ะ
อ๋อ
บูดมะไก่
หืม
ใบมะกรูด
หั่นหมูเสร็จแล้วเนาะที่รัก
ใช่
แล้วก็หั่นมะกรูด ต่อไปทำอะไร ลงหม้อได้เลยปะหรือทำอะไร
ยังต้องเอาพริกก่อนหั่นพริกก่อน
ต้องทำอะไร อ๋อโอเคนี่คือพริกอะไร
พริกชี้ฟ้า
นึกว่าพริกหยวกทำไมเหมือนกันนะ
ไม่รู้
แต่มันเหมือนกันเลยเนาะ
อืมเราคว้านเอาไส้มันออก
เอาออกทำไมอ่ะ เขาบอกเหรอ
กิน อืม
ในคลิปเขาบอกให้เอาออกเหรอ
ใช่
เอาออกเพื่ออะไร มันกินไม่ได้เหรอ
กินได้แต่เอาออกไงเขาไม่ได้ที่จะเอารสชาติพริกอันนี้ไงแค่จะเอา
แค่สวยงามเหรอ
มันแค่เอาเปลือกมันมากินเฉย
อ๋อ สรุปไปดูคลิปช่องไหนมา
อะไรวะทำได้อร่อยทำได้
ทำได้อร่อย
จำได้จำไม่ได้แล้วชื่อช่องอะไร
เออ ก็ต้อง
คนติดตามเยอะอยู่เหมือนกัน
เออ ก็ต้องให้เครดิตเขานิดนึง สีมันน่ากินเหรอเธอก็เลยเปิดเข้าไปดู
อืม
อ่ะ มาหั่นก่อนเร็ว
อย่าเล่น
เดี๋ยวจะไปสอนการบ้านลูกตรวจการบ้านลูกต่อไออะไรกัน แตงกวาปล่อยสิ เดี๋ยวแม่จัดการเอง แตงไทยมันใช่ของเล่นไหม เอามา เออ เห็นไหมขอน้องดีๆ ไม่ต้องไปดึงกระชาก เอามา เร็วๆ นี่มันทูบจุดไล่ยุงเอามา ไม่ต้อง เออ ขอบคุณ ขอบคุณ เอาถุง เอาถุงมา ไม่ใช่ของเล่น ไป ไปเต้น ไปเต้นอยู่ในบ้านกับพี่ต่อพี่กวาไปอ่ะที่รักหันพี่ต่อ ไอ้ไทยแม่งดื้อชิเป่งมันเอาทูบไล่ยุงมาเล่น โอเค หั่นตะหั่นหมูเสร็จแล้ว หั่นตะไคร้เสร็จแล้ว
ใบมะกรูด
เอ้ยพูดผิด หั่นหมูเสร็จแล้ว หั่นใบมะกรูดเสร็จแล้ว หั่นพริกเสร็จแล้ว ต่อไปก็รอลงหม้อนะคะ ถูกไหม
ใช่
ใช่ แล้วก็หุงข้าวไว้แล้ว รอข้าวสุก โอเค ไปน้องไทย ไปเร็ว ไม่ต้องไปเกาะแข้งเกาะขาเขาหรอก มาเร็ว
อย่าไป
ไปกัน
พ่อที่จริงกระทะอันนี้มันต้องใช้กับตะหลิวที่มันเป็นแบบว่า ตะหลิวที่มันคู่กันอะห้ามใช้กับตะหลิวที่มันเป็นแบบสแตนเลสหรือเหล็ก แต่ว่าตะหลิวอันนั้นอะเอเหนียวเคยเจ้ามันคาบพังหมดแล้วตอนแช่อยู่กระมัง มันก็เลยต้องใช้ทัพพีที่เป็นเหล็กแบบนี้นะคะ เพราะว่าตะหลิวที่ใช้คู่กับกระทะอันนี้หมากัดพังแล้ว
ต้องเคี่ยวไปเรื่อยจนกะทิแตกฟอง
อันนี้คือตั้งกระทะให้กระทะร้อนแล้วก็ใส่กะทิแล้วก็เคี่ยวจนกว่ามันจะอะไรนะ
แตกฟอง
แตกฟอง โอเค แล้วนานใช่ไหม จะได้ปิดก่อน
นาน
โอเค
นานมาก
อ่ะ นานมากนะ เธอที่จริงเราไม่อยากให้ใช้ อันนี้เลยอะอยากให้ใช้เพราะว่าเวลาทำอันเนี้ย มันจะแบบไอ้ดำๆที่อยู่ติดหม้อสารที่อยู่ติดหม้อมันจะออกมาด้วย มันไม่ดีต่อสุขภาพด้วย
เดี๋ยวต้องซื้อ
ใส่พริกแกงหมดเลยเหรอ
ใช่อืม
อืม
อ่าแล้วก็ทำไปเรื่อยให้มันเข้ากันก่อน
อันนี้แม่ไม่ตัดเสียงออกนะ โอ้ทำไมมีเสียงเพลงดัง ตึกตักตึกตักเลยเนี่ยแป๊บนึงนะ
อ่า
อ่ะ แล้วใส่อะไรต่อที่รัก
พอมันเข้ากันหมดแล้วก็
อ่า ใส่อีหยังคะ
ใส่หมูเลย
อันนี้พะแนงซื้อมาจากรถป้าอ้วนหรือซื้อมาจากหลังหมู่บ้าน
หลังหมู่บ้านใส่เลยนะ
ใส่เลยใส่เลยใส่โหลดใส่โหลดจ้าพอเร็วๆกลิ่นหอมมากเลย
นี่เราก็ผัดให้มันเข้ากัน
แล้วก็รอสุกใช่ไหม
ใช่
แล้วพอสุกแล้วก็ค่อยโรยผักเหรอหรือปรุงก่อน
เดี๋ยวเราต้องเดี๋ยวเราใส่หางกะทิอีกนิดนึงก่อน
อ๋อ อ่ะ
ใส่น้ำแล้วก็ใส่กะทิเพิ่มนิดนึง
อันนี้พ่อจะทำให้มันสุกก่อนใช่ไหม
ใช่
อ่ะ งั้นแม่ไปก่อนนะ
โอเค
แล้วพ่อเรียกมาอีกทีนะ
เดี๋ยวสุกแล้วเรียก
ค่ะ ที่รักต่อไปปรุงเหรอ
ใช่
น้ำตาลปรี๊บ
อันนี้พอ
ฮะ ก้อนใหญ่มาก อ่าน้ำตาลปี๊บแล้วก็แต่พะแนงก็ต้องหวานนิดนึงแต่ไม่หวานมากเนาะ
น้ำปลา
น้ำปลา ปรุงตามชอบ น้ำปลา จะกินได้ไหม กินได้หรือเปล่า
นั่นเรารู้อีกทีหนึ่งว่ามันจะอร่อยไหม
จะกินได้ไหม ใส่น้ำปลาแล้วก็ใส่น้ำตาลปี๊บแล้วก็ใส่อะไรอีกที่หลัก
แค่นั้นแหละ เดี๋ยวเรา
ใส่แค่น้ำปลากับน้ำน้ำตาลปี๊บใช่ไหมเพราะความอร่อยมันอยู่ที่พริกแกงอยู่แล้ว
ใช่ ถูกครับ
แล้วแล้วปลากุกอะมะกรูดกับ
เดี๋ยวใส่ตอนหลัง เดี๋ยวใส่ตอน
แล้วต้องใส่กะทิเพิ่มไหม
ไม่ต้องใส่แล้ว
อ้าวไหนไหนพ่อบอกว่าจะโรยกะทิเพิ่มไงหรือโรยไปแล้ว
ไม่ใส่น้ำแทนนิดนึง
ใส่น้ำเปล่านิดนึงใช่ไหม
เออเดี๋ยวมันจะเลี่ยนเกิน
อ๋อใส่น้ำเปล่าแล้วใช่ไหม
ใช่
อ๋อ อ่ะแล้วทีนี้ก็
รอน้ำตาลละลาย
ยังไงต่อ
รอน้ำตาลละลาย
อ่ะ เสร็จแล้วบอกนะ
อืมใกล้เสร็จแล้ว
โอ้ควันขโมงเลยอะพ่อดูดิ
อืมน่าจะอร่อยแหละ อยู่ที่พี่แกงร้านนี้แหละว่าจะอร่อยหรือไม่อร่อย คนทำมันทำมาเก่งอยู่แล้วไง
เฮ้ยบังเฮ้ยพ่อ
หาก้อนน้ำตาลไม่เจอ
อะไรเนี่ย
ไม่รู้น้ำตาลละลายหมดยัง
ที่รักชิมยัง
ชิมแล้ว
เป็นไง
ต้องให้มันต้องชิมสองคนอ่ะ
ควันขโมงบ่ายสามโมงหืมหวานไปอ่ะ
หวานเหรอ
อืมหวานไปอ่ะ แต่ความเผ็ดอ่ะ คือได้แล้วความเผ็ดของพริกแกงอ่ะ ที่จริงมันก็อร่อยนะ ถ้าคนชอบ กินหวานแต่เขาไม่ชอบหวานไงอ่ะที่รักใส่ผักเลย ที่รักใส่ผักเลย เดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปขี้เกียจไปตัด ใส่โรยมะกรูดแล้วก็พริกชี้ฟ้าเพื่อความสวยงามนะคะ
ปีที่ฟ้า
แล้วก็คนคนคนแล้วก็ตักใส่จานแม่นบ่อที่รัก โอ้ยคนซะสีพริกไม่สวยแล้วที่รัก เฮ้ย
มันต้องให้เข้ากัน มันต้องให้กลิ่นมะกรูดมันหอมตีขึ้นมาก่อนถึงจะเอาขึ้น
เฮ้ย เฮ้ ย จะกินได้ไหม
อร่อยนะ
กินข้าวสุกยัง
สุกแล้วสุกนานแล้วด้วย ต่อไปเหลือไข่ตุ๋นลูกเนี่ย
มา ต่อไปไข่ตุ๋นลูก อะ มาที่รักตัก
ใส่ จะใส่หม้อนี้
ตักใส่หม้อค่ะ กินได้ทั้งวัน อ่ะ ความเผ็ดได้แล้วความเผ็ดของพริกแกงคือแบบ พอทำอะไรอะ
จะลงกินโคตรโคตรอร่อยอะโอ้พอดีละ
ปิดแก๊สไหม มันสุกแล้วอ่ะ เดี๋ยวน้ำมันนี่นี่ เดี๋ยวน้ำมันลด อ่ะ เออ อุ๊ยแม่เลย วันก่อนทำแกงจืดกับตำถั่ว เมื่อวานทำต้มยำกับข้าวผัด วันนี้ทำพะแนงกับไข่ตุ๋นปูอัด แล้วก็ไส้กรอก เมนูพะแนงเสร็จแล้วของเรา ต่อไปก็ทำไข่ตุ๋นให้เด็กๆนะคะ เรียบร้อยน่ากินมากเลยฝีมือคุงชายนะคะ กินไม่ได้ก็กิน อะไรนะที่อาจารย์ยิ่งศักดิ์พูดอ่ะกินได้ก็กินอะไรนะ
กินได้กินกินไม่ได้ก็เททิ้งไป
กินได้ก็กิน กินไม่ได้ก็ทิ้งไปอย่างนี้ใช่ไหมกินได้ก็กิน กินได้ก็ทิ้งไป กินได้อยู่แล้วค่ะที่รั
มันอร่อย
ก
จริง ๆ เลย
เธอดูสภาพเตาแก๊สเรา คือคลาสสิกปะ
ครับ
คลาสสิกมากอะสิบปีแล้วนะคะ โอเค เสร็จแล้ว ไปกินขาว
ต่อไปแค่ตุนลูก
เออ ต่อไปไข่ตุ๋น ไม่ต้องถ่ายมาหาเรานะ
อร่อยไหมเด็กๆ
อร่อย อร่อยครับ
ไข่ตุ๋นพ่อได้ใส่ปูอัดไหมแม่บอกใส่ปูอัด
ใส่
ใส่ครับ
ไหนโชว์ปูอัดซิ
นี่ครับ
อืม
อ่ะ
อืม
ตุ๋นไข่กับแหนงพระ
มัน มันซ่อนอยู่ในไข่ตุ๋นนะคะทุก
แตงไท ย
กินให้หมด
คน
โอเค
นะแตงกวาถ้ากินไม่หมดก็ห้ามดู
คลิป
ถูกต้อง
บ๊ายบายหน่อย
บ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบา
ใช่
ย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ
เดี๋ยวฟ้าใจจะแปะลิงก์ไว้เหมือนเดิมแล้วก็ อย่าลืมไปดูช่องแกะกล่องของเราด้วยนะ
Walk walk.